ก็สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาบอก เล่าว่าทำไม ผมถึงได้เลิกเล่น Lost Saga แล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปหรืออะไรต่อนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาบอกนะ ว่าเพราะอะไรเพราะเหตุใดอะไรอย่างนี้ จะเล่าเหตุการณ์สรุปให้ฟังนะครับผม อ่าแต่ผมก็เล่นเกมมดไปด้วยนะ ก็คือ เหตุเกิดมีอยู่ว่าวันหนึ่งเว้ยคุณผู้ชม ผมได้เจอประสบปัญหาในด้านของชีวิตนะฮะ เรื่องปัญหาครอบครัวนิดหน่อยนะคุณผู้ชม ก็เลยทำให้ผมได้เลิกอัพคลิปไปเมื่อเป็นเวลาสองปีกว่าสามปีที่แล้วนะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มเข้าทำงานฮะแล้วทีนี้ อ่า ตอนแรกผมก็ช่วยแม่เขาทำงานนะผมก็ยังไม่ได้มีงานแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับผมตอนนั้นก็เลยช่วยแม่ทำงานนะฮะช่วยกันหาเงินนะครับเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับแล้วก็ เรียกว่าไงวะ อ่า ก็ไปถึงจุดหนึ่งอ่าประมาณช่วงเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์นะครับ อยู่ๆก็ได้มีข่าวว่า ประกาศปิด Lost Saga ของ Garena นะครับผม ซึ่งนั่นทำให้ผม ช็อกมากนะฮะแล้วก็รู้สึกได้ว่าแบบ เฮ้ยแย่ละเกมที่แบบ เกมที่เรา cast มาตลอดเกมที่เราเล่นมาตลอดนะคุณผู้ชมมีวันหนึ่งอยู่ๆเขาบอกว่าอีกเดือนหนึ่งจะปิดแล้วนะเนี้ย อ่า คือเอาตรงๆว่าผมอ่ะณทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ชอบค่าย Garena นะครับคุณผู้ชมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาเขาปิดเกมเนี่ย และเกมอย่างเกมไม่ดังอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเขาก็จะปิดไปแบบเงียบๆโดยไม่มีข่าวสารอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างทำไมถึงถึงพูดคำนี้ได้ผมยกตัวอย่างอ่า เกม เคโรไนท์ครับผมคือเป็นเกมกบนะ เป็นเกมกบที่เราดีดนะครับแล้วก็ไปช่วยเจ้าหญิงที่เราใส่ deck มาในเจ้า เจ้าหญิงมาใน deck อ่ะเราก็จะใช้ความสามารถของ ธาตุต่างๆธาตุนั้นๆได้นะคุณผู้ชมซึ่งสมมุติว่า เราใส่ธาตุมืดมืดแสงมาใช่ไหมเวลาเราเจอ monster ธาตุแสงครับเรามืดไปตีมันก็จะแรงอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคือมันจะวนเจ้าหญิงไปอ่ะห้าตัวใช่ไหม แล้วเขาคือแบบ ผมก็เล่นอยู่ดีๆเว้ย อยู่ดีๆเขาก็ปิดแบบ ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยเว้ยคุณผู้ชมเขาก็ปิดแบบปิดไปเลยเว้ย เออ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชม ก็ปิดก็ปิดไปเลยแล้วคือแบบ มาฮีช่วงนั้นคือผมไม่ได้เล่นคอมแล้วก็คือแบบ คอมพิวเตอร์อ่ะผมยังมีนะแต่ว่าแบบ คือเราไม่มีอินเทอร์เน็ตอะคุณผู้ชมคือผมก็อัพคลิปต่อไม่ได้แล้วคอมมันก็เริ่มจะมีปัญหาครับช่วงนั้นอ่า มันก็เป็นช่วงย้ายแล้วก็คือมันมันจะมีพักหนึ่งเลยใช่ป่ะล่ะคุณผู้ชมคือผมอัพคลิปเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมหายไปเกือบแรมปีเลยเว้ยแล้วก็เพิ่งมาอัพคลิปว่าอ่าเทพแห่งความเกรียนกลับมาแล้วก็คือคลิปอ่าอะไรวะ ดาบคู่อ่ะตัวดาบคู่อ่ะตัว กวินอะไรสักอย่างอ่ะตัวไอ้ที่มันใช้ดาบคู่ฟันฟิ้ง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 อ่ะเออ นั่นก็คือผมเริ่มกลับมาเว้ยคุณผู้ชมแต่ผมมาอยู่กับญาติเว้ยตอนนั้นอ่ะก็คือ มาอยู่กับญาติใช่ไหม ได้แป๊บหนึ่งแล้วทีนี้ ก็ เออเดี๋ยวผมเล่าเล่าไทม์ไลน์ใหม่ดีกว่าอ่าคือตอนแรกอ่ะผมอยู่ที่มหาสารคามเว้ยคุณผู้ชมเอาเอาตามความจริงเลยนะคืออยู่ที่มหาสารคามเสร็จผมอัพคลิปปุ๊บแล้วผมก็หายไป เจ็ดแปดเดือนนี่แหละปุ๊บแล้วก็ย้ายไปอยู่บึงกาฬ อ่าย้ายไปอยู่บึงกาฬนะครับแล้วทีนี้ผมก็เริ่มทำคลิปใหม่ติดอินเทอร์เน็ต อยู่กับญาติอ่าเริ่มทำคลิปใหม่ แล้วก็ทีนี้ก็ย้ายมาอีก ย้ายจากบึงกาฬ ไปอยู่ที่นครศรีนะครับผมอ่าก็คือไปที่นครนะ ใกล้นะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวอัพของก่อน คือไปที่นครศรีนะครับผมแล้วทีเนี้ยผมก็คือช่วงที่ผมอยู่นครศรีคือไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยผมไม่มีแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์เพราะคอมพิวเตอร์อยู่บึงกาฬผมก็ ทำคลิปไม่ได้ แล้วตอนนั้นผมก็โทรศัพท์โอ้โห อย่าว่าเลยโคตรบรรลัยอะคุณผู้ชมโคตรกากอะครับ คือกากมากอะหัวเว่ยรุ่นแบบห้าห้าศูนย์นะครับหรือว่ารุ่นอะไรก็ไม่รู้อะแบบ คือมันพอเล่นเกมได้อะมันเร็วไหมคุณผู้ชมมันเร็วนะแต่แบบ มันมันน้อยเล่นเกมก็แบบโอ้ มันยังไม่ดีอะ แต่ถ้าถามว่าซีรีส์โทรศัพท์ที่ผมชอบที่สุดคือเป็นซีรีส์ไหนก็คงจะต้องตอบว่าหัวเว่ยนะเพราะว่า ผมอยู่กับมันมานานนะคุณผู้ชม ส่วนเครื่องนี้เครื่องใหม่นะครับผมก็ไม่ได้ดีเดอะไรนะแต่มันก็พอเล่นได้ cast เกมได้อะไรเงี้ย มันก็พอถูพอไถเล่น อาร์ วี ได้เล่นพวก Free Fire ได้เล่นอะไรเงี้ยก็พอเล่นได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น นะคุณผู้ชม ก็พอเล่น Free Fire ได้พอเล่นอะไรได้แล้วทีนี้เสร็จแล้วใช่ไหม คือช่วงที่ผมอยู่นครเนี่ยแหละ คือเป็นช่วงที่แบบโทรศัพท์ไอ้แม่ Lost Saga มันประกาศปิดครับผม แล้วคุณผู้ชมคิดสิว่าผมอะ เปิดช่องมาเราก็มาเล่น Lost ใช่ไหม เราถ้าถามว่ายอด sub ขนาดนี้มาจากไหน ผมก็ต้องตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่ามาจาก Lost Saga นะ ผมไม่ได้ลืม วัวลืมตีนหรืออะไรนะแต่คือแบบ คุณผู้ชมมัน มันเหมือนแบบคุณมี ไอ ดี ไอ ดี หนึ่งเล่นไปแล้วแบบ ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ จี เอ็ม ประกาศ ผมจะปิดเกม แล้วแบบ คือจิตใจมัน แตกสลายอะคุณผู้ชม เหมือนแบบเราศูนย์รวมแกนกลางแห่งพลังอ่ะ แล้ววาแบบ มาถึงจุดที่ไอ้แม็กมาบอกผมอ่ะว่าไอ้ไอ้ยาม Lost Saga อีกเดือนเดียวมันจะปิดแล้วนะเว้ย แล้วมันก็ปิดคุณผู้ชม <sighs> แล้วก็มาอีกครึ่งปีเว้ย ผมได้มา มันได้มี Lost Saga Godlike เกิดขึ้นมาใช่ไหม ก็คือเซิร์ฟปัจจุบันเซิร์ฟที่เราที่พี่พี่น้องๆอาจจะยังเล่นกันอยู่ ใช่ไหม พอมาเล่นเซิร์ฟเนี้ย ผมก็ว่า หนึ่งละ ผมเข้าไปเล่นนะ ความรู้สึกของผมนะ คือความ balance นะครับ มันไม่เท่ากับของ Garena นะ ก็คือ อย่างหมวกฟ้าอย่างเงี้ย มันเด้งปกติของ Garena จะได้สองสามทีนะครับสองทีถึงสามทีใช่ไหม แต่ของ Godlike เนี่ยคุณผู้ชม มันเด้งได้ทีเดียวเว้ย แล้ว cooldown หายไปเลยเว้ย แล้วแบบ <sighs> คือผมแบบ คือมันสมดุลมันเสียเกินอ่ะคุณผู้ชม คือ Lost Saga ของ Garena ใช่ไหม พลังโจมตีอะครับร้อยหนึ่งใช่ไหม เขาตีตีประมาณ อ่าสามสิบห้าฮิตถึงสี่สิบฮิตนะ ถึงจะตายนะ คือแบบเลือดหมดหลอด เสื้อผ้าหลุดอะเออ แต่แบบ ของ Godlike คุณผู้ชม เชื่อป่ะ ผมโดนแค่ เจ็ดแปดทีอะผมจะตายอะเอา คือ คือมันสมดุลมันมันไม่ได้อะคุณผู้ชม คือแบบมันสมดุลมัน ของ Garena ก็ว่าแบบมัน ผมว่าในใน spell ที่ผมเล่นนะ ผมว่าของ Garena มัน balance กว่านะคุณผู้ชม อันนี้จากใจจริงผมเลยนะ แล้วก็แบบ เดี๋ยวนี้คุณผู้ชม ผมไปเข้าไปดูในเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แอบส่อง แอบดูอยู่นะ แอบเล่นแอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ก็เล่นนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่แบบ ไว้เล่นกับไอ้แม็กถ้าแม็กชวนอย่างงี้ก็ถึงจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เกียร์บวกสามสิบอะคุณผู้ชม เชื่อไหมห้าสิบทูส่งซิล โอ้โห ผมเห็นแบบนี้นะ มัน คุณผู้ชมว่ามันยังน่าเล่นอยู่ไหมอะครับ ผมว่าแบบมัน เอาตามความคิดผมเลยนะ ก็คือ มันเสียสมดุลไปแล้วอะคือแบบ มันไม่น่าเล่นแล้ว แล้วเกมมันเปิดนานแล้วด้วย ผมว่าอีกหน่อยมันก็ถึงจุดอิ่มตัวแล้วคุณผู้ชมเข้าใจไหม คือเกมมัน เอาตรงบ้านสำหรับผมอ่ะผมให้ คือมันตายไปกับ Garena แล้วอ่ะคุณผู้ชม ผมให้แบบมันตายไปกับ Garena แล้วอ่ะคือแบบ นั่นน่ะนะ ผมให้ว่ามันตายไปกับ Garena เรียบร้อยแล้วครับเกม Lost Saga นะ Garena ผมได้เอา เกมที่ผมว่าน่าจะดีอ่ะ ไปยำให้แบบตายแล้วอ่ะคุณผู้ชมคือแบบ มันมันมันตายอ่ะมันคือผมก็ตายไปด้วยเข้าใจไหม คือผมไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นหรือว่าเซิร์ฟ Godlike มันไม่ดีนะครับคือมันก็ อาจจะยังดีอยู่สำหรับน้องๆสำหรับคนที่เล่น แต่สำหรับผมผมมองแล้วมันไม่ดีสำหรับผมแล้วไงเข้าใจไหม เพราะงั้นนี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึง ไม่ได้เล่น Lost Saga ต่อนะครับผมอ่าหลายๆคนก็คงหวังอยู่ว่าสักวันพี่จะกลับมาทำอะไรเงี้ย อ่า คือผมก็อยากคิดอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าแบบ <sighs> มันตายแล้วจริงๆอะครับผม คือมันตายไปจากใจผมด้วยแล้วก็ตายไปกับเกมด้วยครับ คือตอนนี้ก็ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆใช่ไหม คือ จะเห็นว่าผมพยายามหาเกมอื่นมาแซม Lost อยู่เว้ย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนเล่นเกมได้หลายแนว หรือว่าหลากหลาย เล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็นชิวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดผม อ่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ผมมันเสียอีกแล้ว <laughs> ผมก็เลยทำคลิปไม่ได้ตอนนั้นน่ะคือผมจะทำคลิปให้น้องๆดูแล้วเว้ยแล้วอยู่ดีๆอ่ะเมมบอร์ดผมไหม้เฉยเลยเว้ยคุณผู้ชมผม ผมเลยไม่ได้ทำอีกแล้วเว้ยเออ ตอนนี้ก็ต้องอดทนกันไปหน่อยนะคุณผู้ชมถ้ามีอะไรผมก็พยายามจะ cast หาอะไรมาให้น้องๆดูนะไม่ไม่น่าเบื่อ อ่าโอเค สร้างไป มีแมงมุมด้วยเหรอ ก็อันนี้เป็นเกมมดนะครับ ก็ให้ดูก่อนเป็นมดงาน ก็คือมาเลี้ยงนางพญามาทำอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนเป็นแอลมอน เอาแค่สามพอสามสามแอลมอนสอง confirm โอเคครับ ก็เราจะให้ลูกน้องไปทำเราแอบอู้ในยืนในบ้านนะก็นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าหลักๆทำไมพี่ไม่กลับมาทำ Lost Saga หรอพี่ไม่เล่น Lost หรอมัน Lost มันยังกลับมาเปิดนะอะไรเงี้ยพี่ไม่เข้าไปดูหน่อยหรอ ผมเข้าไปดูแล้วครับแต่ว่าแบบ <laughs> มัน <laughs> ผมก็ขอโทษจริงๆที่ผมไม่สามารถเล่นให้ดูได้อีกแล้วคือแบบ คือมัน no balance เกินไปอะครับ คือแต่ก่อนอะเอาเอางี้เลยผมยกตัวอย่างง่ายๆแต่ก่อนอะผมยศแค่บ้างอะ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมชนะยศดอกกับยศเพชรได้แบบสบายเลยเว้ย แต่เดี๋ยวนี้ครับ ยศแค่บ้างครับ ไม่สามารถจะเทียบเทียง สู้กับยศดอกยศบ้างได้แล้วครับ คือแบบ มัน no balance นะครับ คือแบบแต่ก่อนก็คือแบบเขามี buff ช่วยผู้เล่นใหม่ใช่ไหม แล้วแบบมันก็โดนตีแบบจนแบบไม่ไม่น่าเกลียดเกินไปอ่ะแล้วอยู่นี้คือแบบ โอ้โห คือผมอ่ะ skill เพิ่งเอางี้เลย skill อ่ะ สำหรับยศบ้างนะ skill เพิ่งโหลดเสร็จอะครับ ยศดอกล่อไปสาม skill แล้วครับ คือแบบ ผมไม่ได้ว่าเขาเล่นกากหรืออะไรนะเว้ยแต่คือเขาเล่นก็ไม่ได้แบบ step โหดอะไรอย่างเงี้ยเอแต่แบบ เอ อาร์ skill เอ อาร์ skill อย่างเงี้ย คือคุณผู้ชมผมจะไปสู้ได้ไง คือความ balance มันมันไม่ได้จริงๆครับน้องๆ ถ้าผมจะกลับไปเล่นก็คือหนึ่งเลย ผมไปวานซื้อเลยในเฟซผมรับหูจิ้งจอกครับ สามสิบ เอ็ม อาชุดอาคาอะไรเงี้ย รับแบบ เติมแบบนัว นัวกระจายอ่ะ ถึงจะแบบต้องเติมอย่างเดียวอ่ะ ถึงจะสู้ได้อ่ะ เอานี้เลย คือต้องชุดบวกสามสิบอตัว อ status ร้อยห้าสิบ up อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันมันเป็นเรื่องของ status มากเลยนะเซิร์ฟเนี้ย อันนี้ผมขอพูดจริงๆนะฮะ ก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ผมก็อยากจะทราบนะ แต่คือว่าส่วนตัวของผมเนี่ย ผมคงไม่ได้กลับไปทำจริงๆนะครับผม ผมก็ขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนเกมอ่ะที่ผมจะรื้อฟื้นหรือว่าที่อาจจะเล่นในอนาคตในช่องของเรา จะเป็นแนว ผมจะพูดไว้ก่อนเลย จะเป็นแนวหนึ่ง แนวแบบ อาร์ พี จี อะฮะ แล้วก็ เป็นแนวชิวๆ อะไรอย่างเงี้ย ชิวๆ อาร์ พี จี อาจจะมีเกมผีในมือถือแซมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ เล่นให้กลัวเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ จะเป็นพวกของ Minecraft พวกอะไรอย่างเงี้ย ผมเคย ลั่นวาจาว่าผมจะไม่แคส Minecraft เลยคุณผู้ชม แต่ ผมต้องยอมรับจริงๆว่า Roblox กับ Minecraft อ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมเหมือนกันนะ ผมจะเล่าให้ฟังอะครับ ตอนนั้นอะผม อายุประมาณหนึ่งอะผมเล่น Minecraft แบบเซียนแบบเซียนมาก ผมขุดเพชรแบบ ขายแต่ก่อนนะครับ ผมมีเพื่อนผู้หญิงนะ คนหนึ่งผมก็เล่นกับเขาเล่นตลอด แล้วผมก็ชอบเล่นเซิร์ฟออนไลน์นะคุณผู้ชม แล้วก็ซื้อบล็อกไปแบบ protect บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สร้างบ้าน creeper ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เออโหชอบสร้างบ้าน creeper นะ น่ารักดี แล้วก็แบบ ผมขุดแบบ ปลูกแตงโมขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วรวยอ่ะรวยแบบโอ้โหรวยอันดับต้นๆของเซิร์ฟอะครับคือแบบ ปลูกแตงโมแล้วแบบกด puzzle ไอเนี่ยกดไอตัวดันอะปุ๊บแตงโมมันแตกใช่ไหมมันก็ไหลลงไอไอ dropper อะไอไอรูรูที่มันส่งของอะคุณผู้ชมแล้วมันก็ไปลงหีบไว้ผมเพราะผมก็ไปเก็บในหีบไว้ ก็รวยอะ แบบแต่ก่อนนี่ เล่นแบบ เล่นแบบไปเซิร์ฟไหนก็โหดอะครับไปแบบ enchant พัน enchant ร้อยอย่างเงี้ยตีโอ้โหตัวแตกกระจายมันดี ก่อนก็เล่นนะคุณผู้ชม อ่ายอมรับว่าว่า Roblox ก็ดีฮะตอนช่วงนี้นะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Roblox สักเท่าไหร่ละช่วงนี้ อ๋อเราเป็นมดดำเราไปหามดแดงได้เหรอวะ เดี๋ยวผมไปเดินไปหามดแดงก่อนนะคุณผู้ชมมันจะทำอะไรปะวะมดแดง นี่คืออะไรลูกออก เอาเยี่ยมเพื่อนมาเก็บลูกโอ๊กเร็ว เก็บลูกโอ๊กด้วยเหรอ เฮ้ยมดแดงมันกัดเราเฮ้ยมดแดงมันกัดเออแตก โดนมดแดงกินนะ <laughs> คุณได้ตายเนื่องจากโดนมดแดงแดก เสียสีอาหาร โอเคครับคุณผู้ชมเนี่ยก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ผมไม่ได้ Lost Saga นะผมก็จะมาอธิบายในคลิปนี้เลยทีเดียวนะแล้วก็เล่าประสบการณ์ไทม์ไลน์ของชีวิตผมไปด้วยเลยแล้วกัน อ่า ก็ประสบปัญหาเยอะครับ โดนมรสุมชีวิตเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ผมขอไม่ลงรายละเอียดรายละเอียดเลยก็กันอ่ะสำหรับวันนี้ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม เดี๋ยวผมก็จะ เล่นทหารจิ๋วต่อนะช่วงนี้ติดมาก สำหรับคืนนี้ก็อาจจะมีเกม service นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็รอติดตามดูเลยนะครับสำหรับวันนี้ bye ครับขอบคุณที่เข้ามาเสียเวลาเข้ามารับฟังนะ น้องๆพี่ๆก็ยังรักและเคารพเหมือนเดิมนะครับ วาจาใดไม่สุภาพก็ขอประทานอภัยครับบาง feeling มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบนะคุณผู้ชมอย่าเอามาเหมารวม ในชีวิตจริงผมก็เป็นคนที่สุภาพมากนะครับคือแบบไม่ได้ ด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ ก็ด่านะด่าแต่แบบ หนึ่ง ด่าแค่แบบในเกมอ่ะสอง เกรียนแค่ในเกมอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมชีวิตจริงผมก็ไม่ได้ติดเกรียนติดอะไรถึงได้เกรียนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะแต่แบบไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแบบ จนยอมรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ส่วนน้องๆก็เอาแนวคิดผมไปคิดได้นะก็คือ เอาชีวิตของเราให้ดีดีกว่าครับชีวิตแห่งความเป็นจริงนะเรื่องเกมครับเล่นน้อยๆได้ เล่นได้สาระโอเคเล่นได้เล่นน้อยๆก็ดีอ่ะ อย่าเล่นให้มันจน เสียแบบผมอ่ะคือผมเล่นเกินไงจนมันเสียไปนู่นไปนี่นะสุดท้ายแล้วยังไงก็ ตั้งใจทำงานครับก็ ตั้งส่วนน้องๆหนูๆที่ยังเรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนครับคือแบบ เพื่อนๆมีงานมีการที่ดีก็ตั้งใจทำนะครับเราอยู่กับมันเถอะช่วงนี้แย่จริงครับชีวิตจริงหลายคนแย่มากนะช่วงนี้โควิดระวังไว้เลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ฝากแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาเสียเวลานะ บายจ้ะ